ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็นะคนขับก็ เข้ามาฝั่งนี้แล้ววันนี้ตอนเช้าวันนี้แดดดี ลมไม่ค่อยมีเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานลมเยอะ ก็ฝั่งนี้มันจะ ปีนขึ้นปีนลงเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไปใกล้มากไม่ได้ตรงนี้นะคะ คือมันเป็น มีหินอยู่เหมือนกันหินเยอะเหมือนกัน เมื่อกี้เห็นเขามาตัดหญ้าให้วัว ไปไหนละได้ยินเสียง มันจะปีนขึ้นปีนลงเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ เนี่ยมันจะเป็นเนิน slope ขึ้น slope ลงแล้วก็ฝั่งนี้ มันจะมีที่ราบตรงนี้หน่อยนึงข้างบน แล้วก็ตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเนินลงไปเหมือนกันเราค่อยดูไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะต้องตัดทั้งแปลงนะคะ จะค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวก็จะเห็น ว่าพื้นที่มันเป็นแบบ ขึ้นเนินลงเนิน น่าสนุก แดดดี ถือว่าดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องซอยนะคะ โอ้ย เจ้าของเข้า เดินแค่นี้ก็เหนื่อย ตาย ไม่รู้โสดนั้นนะแกจะขึ้นไหม วันนี้แดด ดีเมื่อวานหยุดเป็นเท่ากับแล้งวันนี้สามวันนะคะ ไม่ลื่นละดินเริ่มแห้งแล้ว หาว มาง่วงอะไรตอนนี้ แต่ต้องดูก่อนนะคะว่าน้าแก ขึ้นไหมโสดนั้นหรือว่าไม่ขึ้น เพราะโสดนั้นมันจะแข็งนิดนึง แต่ทุกปีแกขึ้นนะคะแกขึ้นได้ อาจจะต้องดูก่อน โอ้ย จริงๆแรกๆตรงนี้นะมันเป็นร่องน้ำนะ ลึกกว่านี้ มันซ้อน้ำมันจากเขามันไหลลงมาตรงเนี้ยเป็นร่องเป็นร่องจากฝั่งนู้นแล้วทางนี้มันต่ำเนี่ยแต่ตอนนี้คือเริ่มเริ่มจะ ไม่ลึกเท่าไหร่แล้วนะฝนมันตกไม่ได้ตกเยอะทุกทีตกเยอะมันจะเป็นร่องเลยตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำไปนู่นเลย อ๋อเก็บหอยไปเก็บต้นต้นยางให้เขา ว้าย โอ้ย เมื่อวานนะแกบอกว่า เอ่อ คานสะบัดใบมีดมันสะบัดอ่าคนขับรถเขารู้นะคะเขาจับสัมผัสได้โอ้ขึ้นขึ้น รอปีขึ้นตรงนี้นะ สัมผัสได้ ไอ้ แล้วถามไอ้ คานมาในนี่หรือเปล่านะแกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนใบมีดก่อนสักข้าง แกว่าอย่างนี้ เออเราก็ไม่ได้สนใจแก ว่ายังไงต่อไม่อยู่แล้วกลับบ้านแล้วนะคะวันนั้นตอนนั้น พอตอนเช้ามาน้าบอก ผมผมลองเปลี่ยนใบมีดไปข้างหนึ่งข้างที่แกคิดว่ามันสะบัด อ่า แล้วผมก็ลองขับแล้วมันหายแกบอก สรุปใบมีดมันน้ำหนักไม่เท่ากัน แกบอกสองข้างเออพอเปลี่ยนอันใหม่ใส่ไป มันไม่สะบัดละเปลี่ยนเป็นข้างเดียวนะคะมันเท่ากับข้างนู้นเลย แกบอกเออผมก็งงๆแล้วบอกเอาเหล็กที่เอาไปทำอ่ะบางอันมันก็ยังหนาอยู่นะหนากว่ามันจะมีบางเส้นที่ อ่าหนักหนากว่าอันอื่นนิดนึง ตัดยาวเท่ากันอยู่แต่ความหนามันไม่เท่ากันมันก็จะทำให้แบบเออน้ำหนักไม่เท่ากันมันก็สะบัดไง น้าแกบอกสงสัยจริงส่งอ่า กลับไปบ้านแกบอกเดี๋ยวกลับไปแกต้อง เอาไปมีดชั่งแล้วทีละข้าง ชั่งกิโลดีละข้างหนึ่งมันเท่ากันไหมให้มันเท่ากันถึงจะเอามาใส่เออ บอกแล้วแต่นะสะดวกตามสบาย อันนี้เมื่อวานตอนแรกนะก็จะลงมาข้างล่างแล้วถ่ายให้เห็นไม่เห็นนะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันเดี๋ยวนะเอียงให้หน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองแป๊บหนึ่งเพราะวันคลิปหน้านะคะ อยากใหญ่เฉียดเก้าศูนย์ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากใหญ่เฉียดเก้าศูนย์สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นไปเปลี่ยนมุมแป๊บเดียวก่อน